กฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งในไทยเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามาตรา 301 ถึง 305 ที่เขาแก้กันใหม่เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง แล้วมันส่งผลกระทบกับอะไรบ้าง เอาละครับ แล้วคำถามสำคัญที่สุดเลยก็คือ หัวใจของการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ อะไรที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนี่ยนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนเลย นั่นก็คือคำนิยามของคำว่าการแท้งลูก ในทางกฎหมายอาญาว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย มันคือการทำให้ทารกในครรภ์ถูกทำลายก่อนที่จะคลอดออกมา หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คลอดออกมาแล้วแต่ไม่มีสภาพบุคคลตามที่กฎหมายกำหนดครับ ทีนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งนี้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสรุปได้ด้วยตัวเลขชุดเดียวเท่านั้นเอง ตัวเลขนั้นก็คือ ใช่แล้วครับ 12 สัปดาห์นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของกฎหมายใหม่เลยจริง ๆ ต้องบอกว่ากรอบเวลา 12 สัปดาห์เนี่ยกลายมาเป็นหลักเกณฑ์ใหม่ที่ใช้ชี้ขาดเลยนะครับว่าหญิงตั้งครรภ์จะต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ คือเส้นแบ่งทางกฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่อายุครรภ์นี่เอง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าการทำแท้งเกิดขึ้นตอนที่อายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์ การกระทำนั้นจะไม่ถือว่าเป็นความผิดตามมาตรา 301 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิน 12 สัปดาห์ไปแม้แต่วันเดียว การกระทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยจะกลายเป็นความผิดขึ้นมาทันทีเลย งั้นเรามาเจาะลึกกันที่ตัวมาตรา 301 กันอีกหน่อยดีกว่าครับ ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง มาตรานี้เนี่ยเป็นมาตราที่พูดถึงความผิดของตัวหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะเลยนะครับ คือคนอื่นไม่เกี่ยวเลย สรุปองค์ประกอบสำคัญของมาตรา 301 นะครับ ข้อแรกเลย ผู้กระทำความผิดเนี่ยต้องเป็นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์เท่านั้น คนอื่นเป็นไม่ได้นะครับ กฎหมายเรียกว่าเป็นความผิดที่มีสถานะเฉพาะตัว แปลว่าอะไร แปลว่าจะมีคนอื่นมาเป็นตัวการร่วมในความผิดนี้ไม่ได้เลย และที่สำคัญที่สุดย้ำอีกที การกระทำนี้จะเป็นความผิดก็ต่อเมื่ออายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ไปแล้วเท่านั้นครับ เอาล่ะ ทีนี้เราพักเรื่องของหญิงตั้งครรภ์ไว้ก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมาดูฝั่งของคนที่ลงมือทำให้แท้งกันบ้าง หรือที่เราเรียกว่าผู้ให้บริการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสถานะทางกฎหมายของคนกลุ่มนี้นี่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือมาตรา 301 เนี่ยสำหรับหญิงตั้งครรภ์จะผิดก็ต่อเมื่ออายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ใช่ไหมครับ แต่พอมาดูที่มาตรา 302 ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ที่ทำให้แท้ง กฎหมายบอกว่าผิดเสมอครับ ไม่ว่าอายุครรภ์จะเท่าไหร่ หรือแม้แต่ผู้หญิงจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ก็ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่ดี ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือถึงแม้กฎหมายในส่วนของหญิงตั้งครรภ์หรือมาตรา 301 เนี่ยจะเปลี่ยนไป แต่กฎหมายในส่วนของผู้ให้บริการ คือมาตรา 302 และ 303 ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยนะครับ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้มันก็จะมีเคสที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง ลองนึกภาพตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าการทำแท้งมันไม่สำเร็จ คือทำไปแล้ว แต่ทารกในครรภ์ไม่เสียชีวิต ในทางกฎหมายจะมองเรื่องนี้ยังไง ใช่ครับ นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากในทางกฎหมายเลย คือถ้าเด็กคลอดออกมาแล้วยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะแค่แป๊บเดียวก็ตาม เราจะถือว่าความผิดฐานทำให้แท้งเนี่ย มันสำเร็จแล้วหรือยัง คำตอบก็คือ กฎหมายมองว่ากรณีแบบนี้เป็นแค่การพยายามกระทำความผิดเท่านั้นครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแค่การพยายาม ยังไม่ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จ และพอเป็นแค่การพยายาม มันส่งผลยังไงต่อละ่ะ ผลก็คือ ตามมาตรา 304 หญิงตั้งครรภ์คนนั้นไม่ต้องรับโทษครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด คือไม่ต้องรับโทษเลยสำหรับการกระทำนั้น เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันหน่อยนะครับ มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ข้อแรกเลยกฎ 12 สัปดาห์ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด และใช้บังคับกับหญิงตั้งครรภ์เท่านั้น ข้อ 2 สำหรับผู้ให้บริการหรือคนที่ลงมือทำให้แท้ง การกระทำนั้นยังเป็นความผิดเสมอนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ และข้อสุดท้าย ถ้าเด็กเกิดรอดออกมาถือว่าเป็นแค่การพยายามเท่านั้น ซึ่งผลก็คือตัวผู้หญิงไม่ต้องรับโทษครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ แล้วก็คงต้องฝากให้ไปขบคิดกันต่อ ว่ากฎหมายฉบับแก้ไขใหม่นี้ มันสร้างสมดุลที่เหมาะสมแล้วจริง ๆ หรือยัง ระหว่างสิทธิของผู้หญิง ชีวิตของทารกในครรภ์และมุมมองทางสังคมและจริยธรรม ก็นับว่าเป็นคำถามที่ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ